สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับผม มื้อนี้อยู่นาครับผม มาปลูกผัก
ปลูกผักไว้กินอยู่นา
ปลูกผักไว้กินอยู่นาว่าซั้น นี่ครับ
บ่ได้ตัดหากเลยมัน
เป็นหอมเลยบ่ตัวนี้
หอมเลย
เป็นหอมเลยนะครับ ปลูกแปลงหนึ่งแปลงน้อยน้อยนะครับ
ปลูกไว้ข้างเถียง เก็บกินง่ายๆเวลามานา จั่งบ่ยากห่อมาแต่บ้าน
หอมนี่ใส่แนวกินนี่ขาดบ่ได้เลยนะครับ คือถี่แท้ล่ะ
มันแปลงน้อย <laughs> มันสิปลูกหลายอย่าง ปลูกสะระแหน่นำ หอมเปรย์นำ
อืม ดินก็เป็นดินเหนียว ดินเหนียวเหนียว
อืมดินเหนียวเดี๋ยวเราดินคูสระเอาขี้ไก่มาใส่ ขี้ไก่กระสอบ ปกติต้องตัดรากออกนำ
คือบ่ตัด
บ่ได้เอามีดตัด
มันบ่ปกติบ่
มันบ่ปกติ <laughs> โอ้ย ลูกชายก็จั่งแม่นให้ให้เว้าหยอกแม่เด้อลูกชาย
ลมก็แรงแรงมื้อนี้
มื้อนี้ย้านพายุมาอยู่ แต่ว่ามื้อเช้าบ่บ่ฟ้าวเฮ็ดหยังติล่ะ
มาบ่ดอก
ย้าน
ปลูกไว้กินอยู่นานะครับ ยามลงมานาก็บ่ได้ บ่ได้ห่อมานำ ข้างเถียงใกล้ใกล้ น้ำก็มีนะครับนี่ ก๊อกน้ำต่อมาเรียบร้อย <coughs>
กอกน้ำงามแรงบ่
บักกอกน้ำออกหน่วย อั่น ดกแรง มันบ่แม่นโลนถิ้มเบิดแล้วบ่จัก บ่โลนบ่
โอ้ยสายแตกเนาะ
เอามีดตัดออกติล่ะ น้ำมันน้อยบ่จักในถัง
แม่นแดดมันบ่แรงแรงแรงปลูกไว้ใกล้ใกล้น้ำใกล้ใกล้อัน
ลมก็แรงคักเบิ่งใบไผ่มันปลิว <coughs> บักเขือเทศก็อยู่ อั่น กกบักม่วงนั่นก็เป็นหน่วยงามนะ
อืม เดี๋ยวเราจั่งเอาอันนั้นมาใส่ ขี้ไก่ ขี้ไก่มาถมกับเฟือง ปลูกแบบบ่ได้เอาหยังรองสิงามให้บ่ดอก
จักดอก
แม่บ่ได้เตรียมปุ๋ยเตรียมหยังมานำ
ปลูกถิ้มถิ้มเลย
เพิ่นสิขุดแปลงอันปลูกผักสะระแหน่
ข้างเถียงก็ให้เพิ่นเอาดินมาลงให้นะครับ ต่อเทิบ ต่อเฮ็ดครัว สิปลูกอิหยังเกาะตัวนี้
อืมปลูกสะระแหน่
ปลูกสะระแหน่ ผักหอมเปรย์ได้เอามาอยู่
อ้าว หยังแก้ว
มาน้ำไว้เลย พู้นน่ะ โอ้ย บุกเร็วคัก น้ำซึมลง เอ้า ลางหลุมก็ซึม ลางหลุมก็บ่ซึม
ปลูกสะระแหน่ง่ายง่าย
เสียงก็จักได้ยินบ่ดอก ลมแรงคัก
ฮะ
โอ้ย ตุ้มลงเลยบ่ ป๊าดโถ ปลูกหลุมเดียวก็พอเด้อส่ำ
ยอดเราก็เก็บตัดกินก่อนบัดนี้ <laughs>
<coughs> เก็บยอดตัดกินก่อน
เออ ให้มันเหลือแต่รากมัน
<laughs> ปลูกแบบง่ายง่ายเลยนะครับ บ่ต้องยุ่งยากอิหยังนะครับ พันธุ์เราก็ได้มาแต่เรือนล่ะ พู้นน่ะ
อืม
โอ้ เฮ็ดซากลากอยู่ ปลูกคราวเดียวเดี๋ยวก็เต็ม ว่าแต่ตัดออกอันนี้ มันโป่งแตกออกมาหลายกว่าเก่า <coughs> แฮ่งเก็บแฮ่งแตก
สำคัญก็ต้องมีน้ำล่ะ
แม่นอยู่ดอก
อันใดก็ปลูกใกล้ใกล้น้ำจั่งได้กิน
มื้อนี้ปิดร้านลงมานาเบิดทุกคน มากินปลาอยู่สระนะครับ ปลานิล เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งนะครับ แล้วก็รดน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ
น้ำหลายๆเลย ให้มันนองเลยปลูกแล้วใหม่ๆ
มันชุ่มเลยบ่
ให้น้ำมันติด
ดินก็ดินคูสระนะครับ ดิน ดินก้นสระ สิแข็งแหน่จักหน่อย
หอมปีนี่เอาหน่อยมาหว่านเอาเลย
ในมันบ่
ฝนตกมาก็เลยเกิด
เอาหว่านไปเรื่อยเรื่อยเด้อบ่เดี๋ยวนี้
ไม่หว่านให้มันเกิดมัน
เอ้า แม่นติ แนมบ่เห็นดอกพี่น้อง <laughs> ป๊าด ลม กอไผ่ ลมมาแต่ทาง ไสเบิ่งในมัน
ดอกมันนี่น้อยๆดอกละต้นละต้น
พี่น้อง แม่นบ่ รดน้ำให้ทั่วนี่บ่บาดนี้
อืมเดี๋ยวถ้าฝนมามันก็อันนี้เองมันดอก
ลมสิบ่เอาไปเบิด
ฮะบ่ได้
<coughs> อิหยังอันนั้น
หอมเปรย์
หอมเปรย์ ตัดเอาแต่รากมันมาปลูก ใบมันก็เอาไว้เฮ็ดกิน ปลูกสองเหง้าก็พอ มันมีน้อยบ่
มันมีหน่อยแม่ขุดบ่ได้
ขุดลงจักหน่อยก็พอ ตัวนี้เฮ็ดเป็นแปลงบ่ตัวนี้
อืม
ได้แบ่งออกบ่น่ะ
แบ่งแบ่ง
หือ เหยียบขี้ตมแล้วบัดนี้ ปลูกถิ้มถิ้มไว้นะครับ ยามลงมานาก็พอได้เฮ็ดกินก็พอได้เก็บนะครับ ยามเฮ็ดกิน <coughs> ผ่าแบ่งออกเลย
อืม
อู้ย รากมันใหญ่ พู้นน่ะ
จำกดติด ฟ้าไว้เลย
นี่ บ่รดน้ำก่อนบ่รึจั่งรด
แล้วจั่งสิหดเปียก
ปลูกแบบบ่มีสูตรหยังเลย
ปลูกแบบคนขี้คร้านนั่นล่ะแม่ แม่เฮ็ดหยัง ปั๊บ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 คราวเดียวเลย
แล้วก็กูดเข้าบ่บัดนี้ <laughs>
เออแล้วก็ขุดเอา <laughs> คือบักพริกนั่นวะ
อือ ปลูกวับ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 แล้วก็กูดเข้าบัดนี้
โอ้ ลูกชายข้อยพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งพาพี่น้องเราไปอัปเดตบักพริกแม่ปลูกไว้แหน่สี่ต้นนั่นเด้อลูกเด้อ
ได้รดน้ำมันบ่บุล่ะ
จ้าบักหลาเปิดโฮสแหน่ติล่ะ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
อืม
นะครับ บักพริกสี่ต้น
เอาขี้ไก่มาให้แม่แหน่เด้อสอบหนึ่งเด้อ
อยู่ไสล่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบักพริกสามสี่ต้นอยู่นี่ ยังบ่บุล่ะ โอ้ นี่มันขึ้นอยู่ตั่วล่ะพี่น้อง โอ้ นี่ นี่ครับ นี่ขึ้นอยู่ เดี๋ยวค่อยมาเด็ดยอดมันออกนะครับ มันแตก งามแรง เดี๋ยวสิไปเอาปุ๋ยมาใส่ให้ผักนะครับ ผักที่ปลูกว่างหั้นนี้
ขี้หนูอยู่เรือน
ได้ขี้หนูมาใส่
เบิ่ง
อือ อย่าใส่หนาเด้อ ใส่บางบาง
เฮ็ดบ่มา
ปลูกดอกไม้ไว้นำ มันมีสีมีสัน เถียง
แต่ว่าอยากให้ดีก็เอาห้องก้นหลุมพู้นล่ะ
แม่นอยู่ดอก
ก็ปลูกใหม่ใหม่
ปุ๋ยขี้หนู อยู่เรือนนะครับ
เป็นจั่งใดบักพริกเรางามบ่ลูก
กล้องเห็นบ่น้อคือมัวแท้กล้อง
ที่ละล้มเนาะ
กล้องมัวแรง เห็นหยังบ่บุนี่ว่างหั้น กล้องมันมัวแรงเลย อีกหน่อยหนึ่ง ใส่ไว้บางบางนะครับ บ่ต้องใส่หลาย เดี๋ยวมันสิตายนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม สวัสดีครับ